สวัสดีครับ บุญมีมารายงานตัวครับ บุญมีกินกำลังกินข้าวอยู่ครับ กินข้าวเย็นครับ อร่อยเลยครับ กินเหลือแค่นี้นะคะ อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก กินข้าวเสร็จขอแต่งตัวหล่อก่อนนะครับ กินข้าวเสร็จแต่งตัวนะคะ แต่งตัวพอแล้วใช่ไหมเนี่ย เนี่ยพอแล้วใช่ไหมลูก กินอีกไหม ฮะบุญมีกินอีกไหมครับ เอาอีกไหมลูก เอาอีกไหม ไม่กินไม่เอาออกนะ นะ ไม่กินไม่เอาออกแล้วนะ นะลูกนะ เอาอีกไหม เอาไหมลูก เอาจักหน่อยไหมจักอีกจักหน่อยไหม ตาโตบ้องแบ้วมองแม่นะคะ หิวก็มองแม่ กินอิ่มก็มองแม่ใช่ไหม หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา ยิ่งกว่าเซเว่นนะคะบ้านเรา เห็นเขาแข็งแรงสดใสก็ดีใจนะคะ ดีใจเนาะ หูเขาจะวิ่งวิ่งตลอดเลยนะคะสำหรับบุญมีของเรา พ่อพ่อแม่เห็นหนูแบบนี้ หูวิ่งวิ่งตาโตๆแบบนี้พ่อพ่อแม่ก็ดีใจนะลูกนะ นะรู้ไหม เนี่ยค่ะ ไหว ไหว อร่อยครับ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยครับ กินต่ออีกสักหน่อยนะคะ เสียงเลียน้ำดังป๊อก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 นะคะ เสียงเลียน้ำของเขา ยังไงดูความน่ารักของบุญมีไปนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงดูให้จบนะครับ จะมีน้องๆทั้งในบ้านแล้วก็หลังบ้านด้วยครับ ดูกันไปยาวๆเลยครับ อ่ะลูกมาลูกมา อิ่มแล้วลูกมาลูก เร็วๆ อิ่มแล้วทำท่าจะลุกนะคะ อาริมแล้วลุกมาหาแม่ มาลุกมาหาแม่มา อะเร็วเร็วเร็ว เร็วกินอิ่มแล้วมีแรงแล้วคนเก่งมีแรงแล้วครับ มีแรงแล้วครับ อาเร็วมาเร็วอาลุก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  อาลุกเร็วลุกเร็ว ตาบ้องแบวนะคะบุญมีของเรา แข็งแรงดีนะคะพ่อพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงบุญมีนะครับ อ่ะกินอิ่มแล้วก็ลุกสิลูก เร็วลุก ลุกเร็ว ฮะ เมื่อกี้ทำท่าจะลุกนะคะทำท่าจะลุก เขานอนที่นอนอันนี้เขาจะตีวงได้นะคะ เขาจะตีวงกิ้งของเขาได้ พอละไม่กินละกินเยอะละ แม่เก็บละ เก็บถ้วยอาหารละมองตามถ้วยอาหาร อ่ะมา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  มาขอมือหน่อยขอมือหน่อย ขอมือหน่อยครับมือนุ่มๆเนี่ยมือน้อยๆเนี่ย เออจะบ่นทำไมล่ะ ก็แม่ขอมือแค่เนี้ย อ่ะลุกลุก เอาบ่นบ่นอะไรล่ะลูก ฮะ ข้าวก็กินเสร็จแล้วจะบ่นอะไรอีก กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องลุกสิลูก กินข้าวเสร็จแล้วก็ลุกออกกำลังกาย ลุกออกกำลังกายนะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ จับแค่นี้ก็ไม่ได้ไม่ให้แม่จับเหรอ อาจจะลุกเองจะลุกเองแม่ไม่ต้องจับ แม่ไม่ต้องจับเดี๋ยวบุญมีจะลุกเอง นะ แม่จับแม่จับ แม่จับหน่อยนะ นะนะบุญมีนะ ลุกหน่อยนะลูก แม่จับหน่อยลุกหน่อยเร็ว ลุกหน่อยครับคนเก่งครับ อ่ะมามา มีการเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเอานั่งนะคะให้นั่งกินข้าวเสร็จแล้วเนาะ กินข้าวเสร็จแล้วทำท่าจะจะลุก จะลุกกิ้งมาแต่ว่าไม่ไม่กิ้งนะคะไม่ลุกแล้วก็แม่กิ่งก็เลยเอาให้นั่ง ให้นั่งให้เลียตัวเลียของก่อนนะคะ แล้วแม่กิ่งก็จะมีเอาน้องยืนบ้างนะคะ เอามีน้องยืนบ้าง แล้วก็ไข่ของบุญมีก็ตอนนี้กลับมาปกติแล้วนะคะ ที่ว่าตอนนั้นที่ว่าไข่มันบวมๆตึงๆเนาะ ตอนนี้กลับมาปกติแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปดูเด็กๆในบ้านกันต่อเลยนะคะ ว่าเขาทำอะไรกัน เนี่ยค่ะ แต่ละคนก็ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยเหมือนเดิมนะคะ มีความปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยน่ารักส่งให้กับพ่อพ่อแม่ได้ดูเหมือนเดิมนะคะ ถึงแม้วันนี้เอ่อคลิปเราจะมาช้านะคะ แต่ก็มานะคะ เราจะมีคลิปออกทุกวันนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ดูคลิปให้กับเด็กๆได้นะคะ มีความน่ารักตะมุตะมิตลอดค่ะ รักกันหยอกกันนะคะ รักกันหยอกกันเสือน้อยทั้งหลาย สายฟ้าแกล้งน้องนะคะ สายฟ้าแกล้งน้อง ส่วนที่นั่งล้อมรอบนั้นมีใคร มีสตูล มีทองแท่ง มีสตังนะคะ แล้วก็ทองไพลิน มีนำชัยนะคะ และทองอินด้วย เดี๋ยวยังไงดูให้จบนะคะ เด็กๆก็จะมีความน่ารักให้ดูตลอดเลยค่ะ มีความน่ารักมากมายเนาะ ส่งให้กับพ่อๆแม่ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ แล้วก็ตูนตูนน้อยด้วยค่ะ ส่วนอันนี้นำชัยครับ นำชัยนะคะ นำชัย นำชัยจะสังเกตง่าย เนี่ยค่ะ เขาจะมีขมแกะนะคะ มีแกะสองข้าง ตัวเขาจะขาวหมดเลยนะคะ แล้วก็มีแกะที่หัวเขาเนาะ สำหรับนำชัย ส่วนอันนี้ก็เนี่ยค่ะ เหมือนเดิมแกล้งกัน โอ้โอ้แกล้งกัน แกล้งกัน <laughs> ทองแท่งนะคะ ขาไม่ค่อยจะดี ขาไม่ค่อยจะดี พอมีใครแกล้งก็ล้ม ล้มง่ายนะคะ ล้มง่าย อันนี้ใครสตังครับ สตังอ้อนแม่ครับ อ้อนมาพ่อแม่ เอฟ ซี ด้วยครับ หนุ่มน้อยมีไฝนะคะ ไฝที่จมูก สตังของเรา สตังแม่กิ่งก็จำที่ไฝเนี่ยค่ะ แล้วกลุ่มนี้ทำอะไรกัน อันนี้คือเป็นช่วงก่อนที่แม่กิ่งจะไลฟ์ทางตอตอนะคะ แม่กิ่งเอาขนมขบเคี้ยวให้พวกเขากินนะคะ กินกันอย่างอร็ดอร่อยเลยนะคะ คืออันนี้คือเราเตรียมพร้อมสำหรับจะไลฟ์ทางตอตอนะคะ แล้วก็วันนี้ก็แม่กิ่งก็พาลูกๆไลฟ์ทางตอตอตั้งแต่สองทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ วันนี้เราเราไลฟ์กันยาวๆถึงเที่ยงคืนเลย ลูกๆตอนแรกๆแม่กิ่งเอาขนมให้กินก็จะเนี่ยค่ะ ก็จะพากันกิน พอกินกันเสร็จ กินกันอร่อยอร่อยเสร็จแล้วก็พอช่วงแม่ไลฟ์ก็จะพากันนอนนะคะ พากันแยกย้ายนอนตามอัธยาศัยของแต่ละคนค่ะ แล้วพอนอนพอสักประมาณสี่ทุ่มกว่าห้าทุ่มก็จะตื่นมากันนะคะ ตื่นกันมาส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้เห็นเหมือนเดิมนะคะ บุญมีได้แต่นอนมองน้องครับ อันนี้แม่กิ่งเอาขนมขบเคี้ยวให้กิน แล้วก็เป็นขนมเอ่อที่เป็นก้อนๆ ที่เป็นเอ่อสำหรับ เขาเรียกว่าแท่งหญ้าเหรอคะ เป็นขนมหญ้าใช่ไหม เออเนาะ ที่แม่กิ่งเคยซื้อเขากินนั่นนะคะ เด็กๆชอบกินมากเลยนะคะ แต่ว่าแม่ก็ซื้อให้เยอะไม่ได้เนาะ เพราะว่าห่อหนึ่งก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ สี่สิบเก้าบาท แม่กิ่งซื้อมา สี่สิบเก้าบาทนะคะ ห่อหนึ่ง ก็ให้กินได้วันละห่อค่ะ วันละห่อเนาะ ห่อก็ไม่ได้ใหญ่มากค่ะ ก็แบ่งๆกันกินไป อันนี้กลุ่มเสือรวมตัวกันนะคะ หลังจากที่กินขนมขบเคี้ยวกันเสร็จแล้ว บุญมีก็นอนเตรียมพร้อมครับ เตรียมพร้อมช่วยแม่ทำงานครับ เด็กๆหลังบ้านเราก็ได้กินเหมือนกันนะคะ ในบ้านกินยังไงหลังบ้านก็กินเหมือนกันค่ะ แต่หลังบ้านรู้สึกว่าจะไม่ค่อยชอบกินกันสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยชอบกินกันสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นขนมขบเคี้ยวพวกเขาจะกิน แต่ถ้าเป็น เอ่อ เป็นที่แพงที่เป็น เอ่อ ก้อนๆนั่นนะคะ ดูแล้วไม่ค่อยชอบไม่เหมือนในบ้าน แต่กลุ่มในบ้านนี่จะชอบมากเลยนะคะ ในบ้านแม่กิ่งจะมีเปิดไฟที่ เอ่อ สำหรับกันยุงเนาะ ที่คุณตาคุณยายหมอเคย เคยซื้อมาให้ ที่เปิดไฟสองสเต็ปค่ะ ก็เลยจะดูเป็นสีเหลืองๆนะคะ เด็กๆหลังบ้านเนี่ยค่ะ ก็กินกันยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเหมือนเดิม แต่ว่ากินกันพอมาดมๆกินกันนิดหน่อยก็ไม่กินกันนะคะ ก็ไม่กินกัน เนี่ยค่ะ ขนมอันเนี้ยค่ะ ที่ในบ้านชอบมาก แม่กิ่งพอเขาไม่กินกัน แม่กิ่งก็เลยเอาบางส่วนไปให้ในบ้านกินกันนะคะ พอเอาไปให้ในบ้านกินกินเรียบเลยนะคะ แม่กำไรทองก็กินนะคะ แม่กำไรทองก็กิน นำโชคกินอยู่ นำโชคแม่กำไรกินทองกินอยู่ แต่ว่ากลุ่มนี้ไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่ เผลอแป๊บเดียวแม่กำไรทองกินหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เนี่ยนำโชคนำโชคก็กินนะคะ นำโชคก็กินอย่างอร่อยเหมือนกัน มันจะเป็นก้อนๆนะคะ กินแล้วจะ จะเขาบอกว่าจะก้อนขนออกมาเนาะ แม่กิ่งก็เรียกไม่ถูก ไม่รู้เขาเรียกอะไร จำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้ว่าเขาเรียกอะไร แต่ซื้อถูก <laughs> ซื้อมาให้ลูกกินถูกค่ะ เยอะแยะเยอะแยะกันนะคะ ในยามค่ำคืนของบ้านเรานะคะ แม่กิ่งขอบคุณนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ดูที่ดูคลิปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ